สวัสดีค่ะ ทำงานเสร็จแล้วค่ะยายนวลจวนยาการวันนี้ หลังจากเสร็จงานแล้วเราก็จะมาทานข้าวเช้ากันค่ะ ที่คลิปเมื่อก่อนเราทำ ยำ หน่อไม้ส้ม หน่อไม้ส้มคือยำหน่อไม้ดอง พูดแล้วเปรี้ยวไป <laughs> วันนี้เราจะ มาทานยำหน่อไม้ดองนะคะทานข้าวตอนเช้าแล้วก็เราจะกินข้าวเหนียว2 วันแล้วค่ะเพราะว่า ปกติจะไม่กินข้าวเหนียวนะคะแต่ว่า พอมันมีอาหารแบบนี้เข้ามาแล้วก็นานๆจะกินทีหนึ่งค่ะ ผักล้วนแต่มีผักในสวนทั้งนั้นหมดเลยนะคะ ผักในสวนหมดเลย ก็เราจะมากินข้าวเหนียว นะคะมากินข้าวเหนียวก่อนที่เราจะมากินข้าวมาทานข้าว ก่อนจะมากินข้าวเนี่ยเจ้าก็จะกินน้ำคลอโรฟิลก่อนนะเจ้าแล้วก็ผสมน้ำลงไป น้ำลงไป น้ำคลอโรฟิลก่อนนะคะ น้ำคลอโรฟิลก็คือน้ำผักนะคะเป็นน้ำสมุนไพร คือว่าเมื่อก่อนเราป่วยเนาะ แต่ผักก็ชอบอยู่แล้วนะคะวันนี้เราก็จะมีเห็ดถอบนะเจ้าเห็ดถอบคือเห็ดเปราะนะฮะ อร่อย มาจิ้มกับน้ำพริก น้ำพริกข่าเจ้า น้ำพริกข่า มันก็เห็ดเปราะ คือเห็ดถอบ ทีนี้ก็จะมีไข่ ออนเซน ดูนะคะว่าไข่ออนเซนเราเป็นยังไง ก็ เกิน15 นาทีนะคะเขาบอกว่า15 นาทีแต่ของเราเกิน ลองดูชอบสุกๆแบบค่ะสุกๆหน่อย สวยเลยค่ะสวยเลยสวยเลย เดี๋ยวเราก็ใส่เกลือดำ ลงไป เนี่ยค่ะ ไข่ออนเซน เห็นไหม อันนี้ก็สุกเลยเห็นไหมคะ ไข่ออนเซน ก็ ไข่ออนเซนทำเป็นไหมคะ ต้มน้ำให้เดือดนะคะใส่น้ำลงไป1 แก้วยกขึ้นนะใส่น้ำ1 แก้วลงไปนะคะ ใส่น้ำ1แก้วลงไป นะฮะ ถ้าเราจะทำไข่ให้เป็นแบบนี้ต้มน้ำให้เดือด แล้วก็ ใส่น้ำลงไป1แก้วยกขึ้นจากเตาเลยนะคะอย่าเปิดไฟอีก แล้วก็เอาไข่ใส่ลงไปแล้วปิดฝาไว้15นาทีแต่ของยายนวลเกิน15นาทีถ้า15นาทีตรงนี้มันจะยังเละๆอยู่ค่ะแต่ของยายนวลจะ ชอบแข็งๆแบบนี้อร่อยดูข้างในมันนะคะ เนี่ยค่ะมันก็จะสุกเลยนะคะสุกเลยนี่นะแต่ก็อร่อยอะค่ะ กินกับข้าวเหนียวจิ้มข้าวเหนียวแล้วตอนเด็กๆเราอะ 4-5 คนพี่น้องไข่ใบหนึ่ง ยำน้ำ ใส่เกลือลงไป แล้วพากันจิ้มจิ้มจิ้มกินนะคะเราลำบากมาก่อน เราลำบากมาก่อน แล้วถึงตอนนี้ลำบากเราก็ไม่กลัวแล้วค่ะ ค่ะ มากินด้วยกันเจ้ากินข้าวยำหน่อไม้ส้มเจ้าอ่ะเรากินยำหน่อไม้ส้มก่อนเนาะ อร่อย อร่อยมาก ผักหมุย ผักหมุยผักหมุย ผักหมุยค่ะ ผักหมุย อาจารย์ไม่ร่มบอกบำรุงสมองนะคะเนี่ย ผักหมุย เอา มาหอมแป้น หอมแป้นทุกอย่างปลูกเองหมดเลยนะคะ ใบขนุน ใบขนุนเนี่ยกินกับ ส้มตำ ยำหน่อไม้ดอง อร่อยมาก เขือพวง อร่อยค่ะ อร่อย จิ้มกับพริก ของเราไม่ใส่ผงชูรสนะคะ ใส่แต่เกลือ พริกหอมกระเทียมเกลือแค่นั้น อร่อย แล้วก็ปลูกเองนะฮะ เราก็ปลูกเอง ต้นของเราเองนั่นน่ะ อร่อย กินข้าวเหนียวจะได้กินไม่ได้เยอะค่ะ เน้นที่ผัก ยอดมะระ ยอดมะระกินนก ยอดมะระก็เต็มสวนเลย เดี๋ยวลูกมันเล็กๆนะคะ ไม่มีลูกเดี๋ยวกินลูก อร่อย ลูกมัน มะตูมแขก อร่อยค่ะ เด็กสมัยนี้กินไม่เป็นผัก กินของโบราณโบราณไม่เป็นหรอก ผักกาดนกเขา ทางอีสานเรียกอะไรหมูปลาช่อน หวาน ทางใต้เรียกผักกาดนกเขา ทางเหนือบ่ฮู้เจ้าห้องยังบ่ฮู้ ไอ้ฮู้ก็คอมเมนต์มันเด้อบอกมาเด้อ อันนี้ ผักชีไปเลย หอมเบอร์ หอมเป็น ผักบุ้ง ผักบุ้งไม่ได้ไปเก็บที่ไหนนะแค่นี้ ที่สวนเรานี่แหละ ตามท้องไร่ท้องนาก็ไม่ได้ไปเก็บ ตอนมีสารเคมี เก็บที่สวนเราอะ ดีที่สุด ไม่มีสารเคมี มีผักอะไรอ๋อ รู้จักไหมคะเนี่ย ภูเขา ผักกระตองเจ้า ผักกระตอง ผักกระตองก็อร่อย ลองพริก น้ำพริกขา กินกับ เห็ดหอบ เห็ดเปาะ เป็นเห็ดที่หายากที่สุด แต่ ที่ตลาดแม่ทองคำตลาดแม่ตำเยอะแยะ กิโลละ250 บาทตอนนี้ไม่แพง กินได้ กินไข่แล้วคิดถึง ตอนเด็กๆ ตอนนี้ กินไข่ทุกวันก็บอกว่าจนเมื่อก่อนเรากินไข่อะ ดีนะได้กินไข่ต้มคนละลูกสุดยอดแต่เรายังไม่เคยกินคนละลูกเมื่อก่อนนะตอนเด็กๆนะ ลูกนึงเนี่ย ใส่น้ำลงไปใส่เกลือลงไปเอาข้าวเหนียวจิ้ม 4-5 คนพี่น้องอ่ะอิ่มแล้วก็ไปโรงเรียน ลำบากค่ะ ไม่เหมือนเด็กสมัยนี้ สบาย เดินเป็นกิโลแล้วไปโรงเรียนอ่ะ เกือบ2 โลมั้ง โลกว่า เมื่อก่อนลำบาก เด็กเดี๋ยวนี้ เด็กเดี๋ยวนี้ไม่รู้หรอกความลำบากเป็นไง หูจักกะจับ ความลำบากเป็นจะได้ละอ่อนมันเรียวเขาไปเจอหุ่นเรื่อง ผักก็อร่อย หวาน ชอบกินผัก อร่อยมาก ชีวิตบ้านนอกบ้านนาต้องอยู่อย่างนี้แหละค่ะ ทำไปกินไป เขาเรียกทำมาหากินเนาะ อยากกินอะไรก็ปลูกเอา ช่วงโควิดก็ เราก็อยู่อย่างนี้แหละ ไม่มีโควิดเราก็อยู่อย่างนี้แหละ ค่ะ ตอนนี้ก็ ไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่กับโควิดเนาะ แต่เมื่อก่อน ของมาส่งหน้าบ้านนี่ต้องเอาตั้งตากแดดไว้ก่อนนะ กลัว เพราะเราก็ไม่ได้ไปไหนอ่ะ กลัว เดี๋ยวล้ำมือล้ำมือ ตั้งเอาไว้เลย ตอนนี้ล่ะ ตอนนั้นก็มีตั้งเอาไว้ในรถก็มี เราก็ไม่ประมาทเนาะ บ้านอยู่ติดถนน เสียงรถผ่านแล้วได้ยินชัดเจนเลย ต้องขอสุมาอภัยด้วยนะเจ้า อยู่ใกล้นิดนึง น้ำพริกข่า กับไอ้นั่น เห็ดถอบ มันปึ้งกับขนาดเจ้า เขาเรียกว่าอะไรมันปึ้งคือไง อากาศไปว่าอะไรเนาะอากาศ ปึ้งนี่คืออย่างเนี่ย ปึ้งกันขนาด เห็ดถอบไปพริกข่า มันเข้ากันดี ปึ้งกันมันเข้ากันดี ปึ้งกัน มันเข้ากันดีแต๊ะๆ อันนี้ก็กินไม่มีพิษไม่มีภัยปลูกเอง แต่ก่อนจะกินก็มาล้างผ่านน้ำหลายน้ำก่อน ผ่านหลายๆน้ำ แล้วก็ เอาไปแช่น้ำด่างด้วย เพราะเราใส่ขี้หมูขี้เป็ดขี้งัวขี้ควาย ปลูกผักมันใส่ได้ทุกที่เลยนะ ขี้หมูขี้เป็ดขี้งัวขี้ควายขี้คนขี้อะไรก็ใส่ได้อย่างเดียวที่ใส่ไม่ได้คือขี้ข้าน ขี้ข้านนี่ใจไปได้แล้ว มันขี้ข้านนี่บางงามอ่ะ ขี้ทุกอย่างใส่ได้งามหมดเลย มันขี้ข้านมาได้หรอ กินแบบนี้ไม่มีสารเคมี นานๆจะกินทีแบบตัวนี้แหละ แต่ก็ไม่บ่อยนะ ไม่ทุกวัน ไม่ได้กินทุกวันอะไข่ ผักเนี้ย ผักอะไรเนี่ย ผักชีชีลาวก็ไม่ใช่นะผักชีต้นเหรอผักชีฝรั่งเหรออะไรผักอะไรนี่ ใครรู้ ใครรู้ช่วยบอกหน่อย เราก็เรียกไม่เป็นเหมือนกันนั่นนี่ ผักอะไรก็ไม่รู้แต่กินอร่อย สรรหามาปลูกทุกอย่าง กินอร่อยทั้งนั้นอ่ะ คนชอบกิน มะเขือ ถ้ามีสตอเนาะนี่เลยสตอ จิ้มกับมะพริก จิ้มกับ ยำหน่อไม้ดองกินสตอนี่ แซ่บหลายสตอ บ่มี วันก่อน ของเราได้2 พวง เพิ่งเห็นครั้งแรก แต่ก็ไม่ค่อยจะมีเม็ดข้างใน สุกหมดแล้ว เอาไปเพาะแล้วตอนนี้ ชอบกินมากสตอ ทุเรียนสตอ ยังชอบ อร่อยอร่อย ร้อน วันนี้อากาศร้อนมากเลย แต่โชคดีเราได้กินผักเยอะนะ ได้กินน้ำคลอโรฟิลล์ เราอยู่ได้ ร้อนแค่ไหนก็อยู่ได้ พอเฮากิ๋นน้ำคลอโรฟิลล์เจ้า ฮ้อนขนาดไหนเฮาก็อยู่ได้ เฮาเยียะก๋านก็ได้เจ้า เจ้าว่า เฮาจะบ่เยียะ เฮาเยียะต๋อนเย็น เพราะว่ามันเป๋นงานของเฮาเอง ทำต๋อนเย็นกับต๋อนเช้า ต๋อนนี้เวลากิ๋นข้าวเช้า กิ๋นข้าวเจ๊า เวลาจะได้ เดี๋ยวผ่อกั๋นนะเจ้า ฮู้เวลา 10 โมง 10 โมงเกิ่ง กิ๋นข้าวบ่าเจ๊าเจ้า เพราะบ่าเจ๊าเฮากิ๋นน้ำปั่นไปแล้ว ผลไม้ปั่น กิ๋นน้ำผลไม้ปั่น แล้วก็ออกทำงาน สายค่อยกิ๋นข้าว ผักหมุย ผักหมุยนี่ ทางใต้ กิ๋นกับแกงไตปลา กิ๋นกับขนมจีน แซ่บ อร่อยจังฮู้ บ่ใจ้แซ่บเนาะ ทางใต้อร่อยจังฮู้ ลำ บ้านเฮาว่าลำแต๊ๆ อร่อย ลำ ลำ อร่อย อย่างก็นักก๋านนักงานแล้ว ก็มากิ๋นข้าว กิ๋นข้าวแล้ว เดี๋ยวเฮาก็จะเดิน เดินย่อย สำรวจสวนสักหน่อย ทำงานได้ก็ทำ ทำบ่ได้ก็กลับมา พักผ่อน บ่าแลงก็เยียะก๋านต่อ เห็ดถอบ เขาสอบกับน้ำพริกข่าปึ้ง น้ำส้มก็บะทัวมาแข็งมะเขือ มะแข้ง มะแข้งแล้วแต่ก็ต้องเอาไปเผา เผามันหอม กินสดๆก็ได้ ถ้าเผามันหอมจะล้ำกว่านี้ เอาไปเผาก่อน มันหอมๆจะอร่อยกว่านี้ กับมะถั่วนี่มันเปิ้งจ้ะ ถั่วกับมะเขือ น้ำน้อยส้มนะ อยู่กินอย่างบ้านนอกบ้านนาไปเอื้อเจ้า โอ้ฝนตกแต่ไปหาเห็ด เดี๋ยวจะเอาหูฟอหรอก ป้าก็ไปฟอ ป้าไปฟอเห็ด เห็ดที่พะเยามันเป็นจะได้ นะมันออกอยากออกแก่นขนาดไหน เห็ดดอกปอไปหาปอไปได้ ซื้อเป็นกินอ๋อ เห็นตั้งอีสานเห็นทางอีสานเนาะ เห็ดเปาะ จะออนไหล อยากไปหาอย่างนั้นอ่ะ ชอบ แต่บ้านเรา หายาก ที่พะเยา มันอยู่ไกล มันอยู่ปุ่นอ่ะจังหวัดมันโป่งกันอย่างปุ่นอ่ะ บ้านเขานี่ เยานี่หายาก ตัวเมืองพะเยานี่หายาก เนี่ยอำเภอเมืองน่ะที่เจ้าอยู่นี่น่ะเทศบาล บ้านแม่กา หรือบ้านแม่กาไล่ บ่ใจแม่กานะให้เดียวบ่ใจนะเจ้าบางพ่องมากานะให้เดียวบ่ใจ บ้านแม่กาไล่ แม่กาให้เจ้า คิดถึงตอนเด็กๆ <laughs> เอาใส่เกียร์เม็ดใหญ่ๆจำ 3-4 คนพี่น้อง กินแต่ผัก คนบ้านนอกเนาะ มีกับป๋าน้อยแอปป๋าน้อย ตอนเด็กๆจะมีอะไรอ่ะ แต่ก็อร่อยแล้วแต่เราก็มีความสุขนะ ตอนเราออนเนี่ยมีความสุขเจ้า มีความสุขขนาด อยู่กับป้อกับแม่ มีความสุขนะ อยู่กับพ่อกับแม่พร้อมหน้าพร้อมตา แต่วันนี้เราแก่แล้ว พ่อแม่เราก็ไม่อยู่แล้ว เอาคลิปเอาไว้ให้ลูกดูในวันข้างหน้า ถ้าเราลับฟ้าไปลูกจะได้ดู แม่พาทำมาหากินแบบนี้ ลูกมีความรู้ก็หาไป ทำไป แต่แม่ไม่มีความรู้ แม่มีความฮู้ ทำไฮ่ทำนา ทำสวน ปลูกผักปลูกหญ้า ถึงตอนนั้น เฮาก็บ่อยู่แล้ว เฮาเก็บไว้หื้อละอ่อนเขาผ่อ เก็บไว้ให้ลูกให้หลานดู ถึงวันนั้นก็ไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้ละ ทุกคนเกิดมาแล้วก็ต้องตายเนาะ ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้า ทำเอาไว้ อร่อยน้ำพริกข่า ทำพริกข่าก็ง่ายเนาะ ไม่ยาก เดี๋ยววันไหนจะมาแจกสูตรให้ดู มีอะไรบ้าง ของง่ายๆ บ้านนอกบ้านนาเรากินกันนี่ โอเคค่ะ ทานข้าวก็ไปเรื่อยๆ ไม่อิ่มหรอก ขอจบคลิปแค่นี้ก่อน ขอจบคลิปเต้าอี้ก่อนนะเจ้า ขอบคุณที่เข้ามาผ่อ อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ และกดติดตามยายนวลด้วยนะเจ้า จะได้มีก๋ำลังใจ๋ทำคลิปต่อไป ก๋านทำมาหากิ๋นของบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะ ยายนวลจะจวนไปเยียะก๋านเจ้า เจ้า สวัสดีเจ้า